สำหรับวันนี้รวบรวมแอปเงินกู้ถูกกฎหมาย ประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับกลุ่มนอนแบงค์จะมีสถาบันการเงินไหนบ้างวันนี้มาติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ วันนี้ได้รวบรวมแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าแอปพลิเคชันที่สามารถยื่นกู้ได้แบบสบายๆ ภายใต้การกำกับของแบงก์ชาติ หรือธนาคารแห่งประเทศไทย อันดับแรกคือป๋าแอปกู้เงินด่วน ซึ่งแอปป๋านั้นเป็นแอปพลิเคชันที่เป็นตัวกลางระหว่างผู้ที่ต้องการเงินและผู้ปล่อยเงินกู้ ซึ่งสำหรับผู้ที่ต้องการกู้นั้นสามารถกู้สินเชื่อผ่านแอปป๋าด้วยตัวเองได้ง่ายๆ โดยการยืนยันตัวตนและส่งหลักฐานที่ใช้ในการกู้ผ่านในแอปพลิเคชันได้เลย รวมทั้งผลการอนุมัติ การขอสินเชื่อจะมีการแจ้งผ่านแอป เมื่อได้รับอนุมัติแล้วผู้กู้สามารถตรวจสอบสถานะของสินเชื่อ สั่งโอนเงิน ตรวจสอบประวัติย้อนหลัง ชำระเงินกู้ผ่าน คิว อาร์ Code และขอวงเงินเพิ่มผ่านแอปพลิเคชัน ในวงเงินยืมตั้งแต่ หนึ่งพัน บาท ถึง ห้าพัน บาท โดยจะอนุมัติผลภายใน สิบห้า นาที หรือไม่เกิน หนึ่ง วัน ซึ่งสามารถดาวน์โหลดแอปป๋าได้ที่ Google Play และ App Store หรือเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ คลิกป่า ดอท คอม ค่ะ อันดับถัดมาคือเงินเทอร์โบ ซึ่งเป็นผู้ให้บริการทางการเงินกับลูกค้าในชุมชนและท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ ผ่านเครือข่ายสาขากว่า เจ็ดร้อย สาขา มีทั้งสินเชื่อทะเบียนรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เป็นสินเชื่อภายใต้การกำกับ มีสินเชื่อโฉนดที่ดินและห้องชุด โดยสามารถรับเงินได้ภายในวัน โดยจุดเด่นคือเงินเทอร์โบ จะไม่สนับสนุนและไม่ปล่อยสินเชื่อเพื่อการอุปโภคบริโภคที่มีจุดประสงค์เพื่อการซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เพราะจะสร้างนิสัยการอุปโภคบริโภคที่ไม่สอดคล้องกับรายได้ ทำให้ก่อหนี้สินที่ไม่จำเป็น และจะสร้างผลเสียให้กับตนเอง ชุมชน และสังคมในระยะยาว ซึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์ของเงินเทอร์โบ ที่เปิดให้บริการในปัจจุบัน ประกอบด้วยสินเชื่อจำนำทะเบียนรถยนต์ รถจักรยานยนต์เป็นหลัก และยังมีสินเชื่อโฉนดที่ดิน เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า โดยท่านที่สนใจสามารถเข้าดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์เงินเทอร์โบค่ะ อันดับถัดมาคือชโย แคปิตอล เป็นบริษัทชโย Property and Service จำกัด และบริษัทชโย แคปิตอล จำกัด ซึ่งเป็นผู้ดำเนินการธุรกิจการปล่อยสินเชื่อแบบมีหลักประกัน และไม่มีหลักประกัน เป็น Nano Finance อัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี Personal Loan อัตราดอกเบี้ยสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นสินเชื่อภายใต้การควบคุมของธนาคารแห่งประเทศไทย โดยมีจุดประสงค์ในการสร้างโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชน เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาล ลดปริมาณสินเชื่อนอกระบบ และต่อยอดธุรกิจเดิมของบริษัทอีกด้วย ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้น เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามารถสมัครได้ผ่านที่เว็บไซต์ ชโย แคปปิตอล ดอท คอม อันดับถัดมาคือ Shopee SEasyCash เป็นแอปกู้เงินจาก Shopee ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งยอดฮิต โดยแอป Shopee มีบริการสินเชื่อเงินสด ที่เป็นอีกทางเลือกให้กับคนที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้เงินด่วน ซึ่งสามารถผ่อนได้นานสูงสุด สาม เดือน สามารถนำเงินไปใช้จ่ายได้อย่างอเนกประสงค์ อีกทั้งสมัครง่าย แค่มีบัญชี Shopee และใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียว ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน สามารถสมัครผ่านแอปพลิเคชันได้ทันที ไม่มีการกำหนดรายได้ขั้นต่ำของผู้กู้ และให้วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท คิดอัตราดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอก สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาในการชำระสูงสุดอยู่ที่ สาม เดือน โดยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ shopee dot co dot th ค่ะ และอันดับถัดมาคือ เวลธ์ติ โดยบริษัท เวลธ์ติ เทค ฟิน จำกัด ซึ่งได้รับใบอนุญาต พิโกไฟแนนซ์ ของกระทรวงการคลัง ให้วงเงินกู้สูงสุด ห้าหมื่น บาท อัตราดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยมีขั้นตอนการทำงานที่รวดเร็ว อนุมัติเบื้องต้นใน ห้า นาที และรับเงินได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง อันดับถัดมาคือ ทรูมันนี่วอลเล็ท ซึ่ง True Money เป็นผู้นำด้านบริการ Electronics Payment ชั้นนำในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยการจับมือกับธนาคารเกียรตินาคินภัทรให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลอเนกประสงค์ เค เค พี Cash Now บนแอปพลิเคชัน ทรูมันนี่วอลเล็ท ในอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง แปดจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ระยะเวลาผ่อนชำระนานสูงสุด หกสิบ เดือน อนุมัติปั๊บรับเงินผ่านแอปทันที อนุมัติไวภายใน หนึ่ง วัน ผ่อนเริ่มต้นเพียงหมื่นละสิบ บาทต่อวันเท่านั้น อนุมัติวงเงินสูงสุด สี่แสน บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมันนี่ ดอท คอม ค่ะซึ่งจากวิกฤตเศรษฐกิจที่ต่อเนื่องลากยาวมาจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา และยังลากยาวจนทำให้หลายคนนั้นชักหน้าไม่ถึงหลัง รึงหมุนเงินไม่ทัน ข้าวของน้ำมันแก๊สก็พากันขึ้นราคา จึงไม่แปลกใจหากหลายคนจะประสบปัญหาสภาพคล่อง หรือเงินในกระเป๋าไม่พอใช้จ่ายกับภาระที่มี ดังนั้นการกู้ยืมจึงเป็นทางออกของหลายครอบครัว ซึ่งแหล่งเงินกู้ที่ถูกกฎหมาย นอกเหนือจากสถาบันการเงินแล้ว ยังมีผู้ให้บริการสินเชื่อ ประเภทผู้ที่ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือนอนแบงก์ที่สามารถเป็นทางเลือกให้กับผู้ที่เดือดร้อนเรื่องเงินอีกด้วย ซึ่งผู้ให้บริการที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือนอนแบงก์คือผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทจำกัดที่จดทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งหากจะให้น่าเชื่อถือและให้ดอกเบี้ยที่เป็นธรรม ลองพิจารณานอนแบงก์ที่อยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือแบงก์ชาติจะปลอดภัยที่สุดซึ่งในกลุ่มของนอนแบงค์ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของแบงก์ชาติจะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ประเภท คือผู้ให้บริการบัตรเครดิต ผู้ให้บริการสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับ ผู้ให้บริการสินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพสำหรับบุคคลรายย่อย หรือ Nano Finance ผู้ให้บริการการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ e-payment และผู้ให้บริการด้านการแลกเปลี่ยนเงิน หรือโอนเงินตราต่างประเทศ ซึ่งอย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีแอปพลิเคชัน หรือเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้และถูกกฎหมายให้เลือกมากขึ้น แต่การจัดการค่าใช้จ่าย ดูแลระบบการเงินในกระเป๋าให้สมดุล ไม่ขัดสน หรือไม่ใช้จ่ายเกินความจำเป็น เป็นวิธีบริหารเงินที่ดีที่สุด ซึ่งทำให้เราไม่จำเป็นต้องพึ่งเงินกู้จากแบงก์ หรือแม้แต่นอนแบงก์ให้ปวดหัวอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ